สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอยู่ในเกม7บาปกันอีกแล้วนะครับ ก็อยู่กับผมLEME oD นะครับ ไปในคลิปนี้ผมก็จะพา ไปสุ่มตู้ใหม่ที่เข้ามากันเลยนะครับ ตู้นี้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้ ID แบบเพชรเยอะๆเหมือนในคลิปเลยนะครับ ก็ ทักติดต่อไปที่เพจ หรือร้าน ldo shop กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ แบบ ID 4,000 เพชรแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองทักไปสอบถามกันได้นะครับ เผื่อสนใจนะครับ ไปก่อนจะไปสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูกิจกรรมใหม่ที่เข้ามากันหน่อยกันแล้วกันนะครับ มันจะมีบิงโกนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่นะ จะมี รางวัลนะครับ แต่ว่ากดดูไม่ได้นะ ตรงนี้ก็เป็นเลขนะครับ นะครับ บิงโกตัวนี้นะครับ แล้วก็มี น่าจะเป็นอีเวนต์ตัวนี้นะครับ ถึงวันที่ 13 เดือน 2 เลยนะครับ ตัวนี้นะ พวกของรางวัลก็ ตามนี้นะครับ แล้วก็ ID นี้เป็น ID เริ่มต้นเลยนะครับ นี่เลยนะ ไม่มีตัวอะไรนะ มีแค่เพจแบบ 4,000 อัพเลยนะครับ โอ้ คลิกผิด นี่มีตัวนี้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปสุ่มกันเลยนะครับ พวกตั๋วอะไรก็มีนะ เดี๋ยวผมพาดูก่อนนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ไป สุ่มเลยนะครับ เดี๋ยว ID นี้ผมว่าจะแจกนะ แต่ว่า ในการที่จะแจกอ่ะ ผมขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์นะครับ ถ้าถึง 50 ไลค์นี่เดี๋ยวผมแจกเลยนะ อันนี้ก็มาสุ่ม ตู้ใหม่เลยนะครับ สกิปปุ๊บ ก็เกลือตามเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มสัก1การันตีก่อนนะครับ แล้วที่เหลือจะปล่อยให้เพื่อนๆเอาไปสุ่มเองนะครับ แต่ต้องถึง 50 ไลค์ก่อนนะ โอ้ได้ตัวเอเดดามาแล้วนะตัวหนึ่ง เป็น DNA นะครับ ถึง 50 ไลค์นี่ เดี๋ยวผมจะ สุ่ม ไม่ใช่สุ่มดิ เดี๋ยวผมจะแบบว่า ใส่โค้ดรหัสเลยใต้คลิปเลยนะครับ เมื่อถึงเลยนะ ผมก็ถึงปุ๊บผมก็ใส่เลยนะ ถึง 50 ไลค์นะ จะทิ้งไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับ ถ้าถึงนะ ถ้ายังไม่ถึงก็ยังไม่แจกนะครับ 50 ไลค์นะ ผมว่าไม่น่าถึงว่ะข้างนั้นเอาสัก20ไลค์แล้วกันนะครับ20ไลค์แจกเลยนะครับไอดีนี้ เพื่อนๆก็ลองดูได้นะครับว่าเรทออกดีหรือเปล่านะครับ ตามในคลิปนี้เลยนะครับ เฮ้ยดาบลอตเวนอย่างนี้ skip เลยปุ๊บ เฮ้ยตัวใหม่ออกแล้วนะครับ โอ้ออกอย่างไวอะนะครับ นี่นะ ไปเลยไปต่อกันนะครับ นี่เลยนะ โอ้ท้องฟ้าอย่างนี้ ได้ตัวอะไร ได้ซีเกิดนะครับ หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ ใช่นะครับ ไปต่อนะครับ 4,000 เพชรเรายังไม่ลดเลยนะครับ เพิ่งจะผ่านไปได้200กว่าเองนะครับ เก็บเลย ปึ๊บ นี่นะครับเหลือ 4,000 เอกแล้วนะ เพชรผมนะ โอ้ถือกิ่งไม้อย่างนี้สกิปเลย นะครับ ไม่ต้องหวังให้มากนะครับ ถือกิ่งไม้เนี่ย อีก2ทีก็ถึงการันตี300แล้วนะครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ 20ไลค์นะ20ถึง20ไลค์ปุ๊บ เพื่อนๆรอดูในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ด รหัสเกมไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงก็รอกันต่อไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าถึงแล้ว สมมุตินะครับ ถ้าถึงนะ ก็ถ้าใครได้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ไป ถึงการันตี300แล้วนะครับ ไป ฮึบ ให้ปันแรกนาล็อกนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ เพิ่งจะถึงครึ่งทาง เฮ้ย ท้องฟ้าอย่างนี้ ได้เดตาแน่นอน ไป ได้ตัวอะไร ไม่ได้ฟรีนะครับ ดีนะ ตัวนี้ ไว้ตีพวกสัตว์อสูรนะครับ ดีเลยนะครับ เฮ้ย ค้างนานอย่างนี้ ผมว่าต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เนี่ย ผมว่าแล้ว นั่นไง ได้2ตัวไป skip เลย ปึ๊บ โอ้โห ได้ตัวเดียว ได้โดหน้าแดงนะ เอาไปตีบอสหมาได้นะครับ ตัวนี้ ตัวตีบอสหมาเลยนะครับ ถ้าไม่มีนี่แบบตียากมากนะ ถ้าไม่มี เดี๋ยวรอผมได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของโดน่าแดงก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตีบอสหมาให้ดูนะครับที่ดาบรถเวนแล้วก็แปลงร่าง2อย่างนี้ ยังไง ปึ๊บ ได้บันแลกลาดอก เฮ้ย ลิ้นพัน <coughs> ได้บันแลกนาล็อกนะครับ มาต่อกันเลย แล้วก็นะครับเพื่อนๆ ตรงที่ว่าเป็นบิงโกตอนแรกอ่ะ เพื่อนๆ ในร้านค้าแลกเหรียญก็มีให้แลกนะ เดี๋ยวผมพาไปดูร้านค้าแลกเหรียญตอนสุ่มเสร็จแล้วกันนะครับ แล้วก็มีบอสมาใหม่นะ ใครที่แบบว่า ตีบอสแบบว่าสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตีก่อนวันที่มันจะอัปเดตอะวันก่อนๆนะครับ แล้วก็วันนี้มันก็รีเลยนะ เท่ากับว่าเราแบบว่าตีได้2อาทิตย์ที่ติดกันเลยนะครับ มันรีให้ใหม่เลยนะ ตอนมาอัปเดตนี้นะครับ ใครที่ตีก่อนหน้านั้นก็เหมือนได้ตี2อาทิตย์ในอาทิตย์เดียวเลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ มันรีนะ ตีตอนอัปเดต อย่างนี้ เฮ้ย แปลงร่าง2 ได้ตัวอะไร ปึ๊บ โอ้โห ยังไม่มีทั้ง2ตัวเลยนะครับ นะครับ เอาไว้ตีบอสนกนะครับ ตัวตีบอสนกเลยนะครับ มิกด้า ไปต่อกันเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าให้แนะนำว่าควรเปิดไหม ผมว่านะ ถ้าใครมีพวกตัวตีบอสนก หรือพวกตีบอสศักดิ์สิทธิ์และเอา สัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ผมว่า เพราะว่ามัน ก็ดีอยู่นะ แต่ว่า ผมว่าเก็บเพชรไว้ เราสุ่มพวก ตู้เฟสหรือพวกคอลลาโบจะดีกว่านะครับ พวกนั้นจะได้ใช้งานที่หลากหลายกว่านะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่นะครับ ไปครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ การันตี600นะครับ โอ้โห น่าจะไม่ได้นะ รอบสุดท้ายของเรา การันตีก็เป็น ตัวใหม่ตัวเดียวเลยนะครับ นี่เลยนะ ไปดูกันดีกว่านะครับ ผสมได้ตัวอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะนี่ บิงโกนี่ครับ ตัวที่ว่าเป็นกิจกรรมมาใหม่นะ ตัวใหม่ผมได้อันติเท่าไหร่ ได้อันติ2นะครับ แล้วก็ ปานนี้ได้2นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ600พวกตื่นก็ได้อันติ1หมดนะครับ แล้วก็ไปเดี๋ยว โอ้ ลืมไปนะครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่า ในเรื่องเพิ่งจะถึงตอนที่2เองนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ไอดีแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ร้าน ldo Shop นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ